โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง THEKOP และวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำการหารายได้จากแพลตฟอร์มที่ถูกต้องตามกฎหมาย ให้มีรายได้ดีๆทำกันครับก็ดูก่อนอื่นเลยนะครับใครที่จะไปรับชมก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ดูงานนี้เป็นการทำงานกับบริษัทยูริกไทยทเวลนะครับก็ดูเป็นบริษัทที่รับโปรโมทสถานที่ท่องเที่ยวให้กับประเทศเวียดนาม บริษัทอยากเผยแพร่แหล่งท่องเที่ยวผ่านสื่อออนไลน์ ให้ผู้คนได้เข้าถึงและรู้จักมากขึ้น ปัจจุบันจึงได้ทำการตลาดสู่แพลตฟอร์มออนไลน์ เพราะยุคนี้เป็นยุคดิจิตอลผู้คนเข้าถึงออนไลน์มากกว่า และแพลตฟอร์มออนไลน์นี้เป็นช่องทางการตีตลาดที่ดีที่สุดของเขานะครับเขาดูเขาก็เลยมาตีตลาดอยู่ในแพลตฟอร์มออนไลน์นะครับและการทำงานของงานนี้ง่ายง่ายมากครับคนดู และใช้เวลาตอนไหนก็ได้ในการทำงาน ไม่กระทบกับงานประจำที่ทำอยู่ด้วยนะครับคนดู และใครที่สนใจอยากสมัครใครที่สนใจอยากเล่นนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งข้อมูลการติดต่อของผู้แนะนำโดยตรงเลย จะได้ติดต่อกับเขาแล้วก็สมัครแล้วเขาก็จะบอกวิธีการเล่นนะครับการเล่นเล่นยังไงนะครับและการหารายได้จากแพลตฟอร์มเขาหายังไงนะครับโอเคครับตอนนี้เราก็อยู่ในหน้าของเว็บไซต์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเว็บไซต์ก็จะประมาณนี้นะครับคนดูเป็นบริษัทเอกชนนะครับไทยเวียดนามจับมือร่วมสนับสนุนกันนะครับก็จะมีธงชาติไทยและก็ธงชาติเวียดนามอยู่ในผีเสื้อนะครับอ่ะนะครับเข้ามาขั้นตอนแรกเลยนะครับก็กดเปลี่ยนภาษาตรงนี้นะครับเปลี่ยนภาษาเป็นภาษาไทยแล้วกันเนาะเพราะว่าภาษาอังกฤษเราอ่านไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะครับแล้วเราก็มากดลงทะเบียนตรงนี้นะครับแล้ววิธีการลงทะเบียนเนี่ยให้ใส่เบอร์มือถือ และถัดมาก็จะเป็นการขอรหัส โอ ที พี นะครับมันก็จะส่งเข้าเบอร์มือถือเราหลังจากส่งแล้วเราก็ใส่รหัส โอ ที พี ที่เขาส่งมา และถัดมาก็จะเป็นการตั้งรหัสผ่านแปดหาสิบสองตัวใส่ตัวภาษาอังกฤษนำหน้าอย่างน้อยหนึ่งตัว แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นการยืนยันรหัสผ่านที่เราใส่ไปก่อนนั้นนะครับแล้วก็อันสุดท้ายท้ายสุดเนี่ยก็คือรหัสเชิญครับคนดูรหัสเชิญเนี่ยให้คนดูใส่ตามหน้าจอได้เลยนะครับรหัสเชิญก็คือ หกหนึ่งห้าสามห้าเจ็ดหก นะครับโอเคครับตอนนี้คือผมได้ทำการสมัครแล้วก็ทำการเข้ามาสู่หน้าแรกของงานนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับดูดิเข้ามาปุ๊บนะครับก็จะมีรูปของเวียดนามนะครับดูดินะครับอันนี้คือเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวโดยเฉพาะเลยนะครับพอเราเข้ามาสู่หน้าแรกของงานนี้นะครับคนดูก่อนอื่นเลยนะครับเราต้องมาดูเกี่ยวกับบริษัทก่อนเลยนะครับเกี่ยวกับบริษัทเนี่ยก็จะมีข้อมูลบริษัทงานตรงนี้เป็นงานที่ถูกต้องตามกฎหมายเราสามารถตรวจสอบข้อมูลที่กรมพัฒนาธุรกิจการค้าหรือ ดี บี ดี e-Service บริษัทที่มีใบจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างเลยนะครับเนี่ยนะครับพวกนี้เนี่ยสามารถมาดูได้นะครับเป็นบริษัทที่ถูกต้องกฎหมายของประเทศไทยและของประเทศเวียดนามเลยนะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยใครไม่เข้าใจอะไรก็มาอ่านมาดูมาศึกษาได้นะครับและการทำงานของ งานนี้นะครับคนดูก็คือกดเข้าไปตรงระดับเลยนะครับการทำงานของงานนี้นะครับใครที่สมัครครั้งแรกนะครับสมัครครั้งแรกเราสามารถมารับตัวงานฟรีตรงนี้ได้เลยนะครับแบบธรรมดาตรงนี้นะครับสามารถมากดรับได้วันละห้าครั้งนะครับคนดูอ่ะเดี๋ยวผมจะลองกดส่งงานนะครับเนี่ยเขาก็จะบอกว่ากำลังส่งเรียบร้อยนะครับมันก็จะบอกว่าส่งสำเร็จเห็นไหมส่งสำเร็จเราก็ได้มาสองบาทนะครับส่งวันที่เก้านะครับเดือนห้าเวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีอย่างเนี้ยอ่ะกดส่งงานไปอีกนะครับกดสามารถกดได้ห้าครั้งนะครับเห็นไหมโหมดธรรมดาตรงนี้นะครับเราส่งไปสองครั้งแล้วนะครับเราจะส่งไปจนกว่าจะสำเร็จเรียบร้อยครับคนดูตอนนี้คือผมได้ทำการกดส่งไปทั้งหมดห้าครั้งนะครับก็ส่งสำเร็จทั้งหมดนะครับและรายได้มาก็ได้มาสิบบาทนะครับเห็นไหมโหมดธรรมดานะเนี่ยเนี่ยเราก็จะได้เงินมาจำนวนสิบบาทนะครับอยู่ในกระเป๋าของเรานะครับและใครที่เป็นสายลงทุนนะครับยังสามารถมากดรับงานพวกนี้ได้เลยนะครับมันจะมีราคาตอนนี้คือมีโซนหนึ่งโซนสองโซนสามมีสามโซนโซนหนึ่งเนี่ยราคาสามร้อยห้าสิบบาทโซนสองราคา สองพันเก้าร้อย บาทโซนสามราคา แปดพันเจ็ดร้อย บาททุกๆโซนอ่ะจะกดงานไม่เท่ากันนะครับอย่างโซนแรกเนี่ยจะได้เจ็ดงานโซนสองเนี่ยจะได้สิบงานโซนสามจะได้สิบสองงานนะครับแต่ละโซนน่ะก็มีราคาไม่เท่ากันด้วยนะครับอย่างเช่นโซนแรกเนี่ยรายได้นะครับจะได้วันละสิบสี่บาทนะครับส่วนโซนสองจะได้วันละหนึ่งร้อยสิบหกบาทนะครับและโซนสามได้วันละสองร้อยสี่สิบบาทนะครับเนี่ยงานแต่ละงานนะครับเหมือนอย่างเนี้ยนะครับโซนแรกแค่สามร้อยห้าสิบบาทเนี่ยเราจะได้วันละสิบสี่บาทนะครับสิบวันก็หนึ่งร้อยสี่สิบบาทยี่สิบวันก็สองร้อยกว่าบาทก็นั่นแหละครับคนดูคืนทุนเร็วอยู่นะครับคนดูและบริษัทมันมั่นคงไงนะครับคนดูมันมั่นคงตรงที่ว่ามันมีใบทะเบียนสบคมีใบทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็มีข้อมูลอย่างชัดเจนนะครับและเป็นเว็บไซต์ที่มาใหม่ล่าสุดด้วยนะครับเนี่ยเหมือนข้อมูลที่เขาให้มาอยู่ในหน้าเว็บนะครับบริษัทของเขาก็อยู่ถนนพระรามเก้าแขวงห้วยขวางนะครับเขตห้วยขวางกรุงเทพหนึ่งศูนย์สามหนึ่งศูนย์นะครับตามนี้นะครับพอดูและมีสมาชิกเล่นนะครับแต่ละโซนแต่ละโซนดูดิเล่นไปโอ้ยโคตรเยอะเลยนะครับคนดูนั่นแหละครับคนดูใครที่สนใจใครที่อยากเล่นนะครับก็สามารถทักไลน์ของผู้แนะนำโดยตรงไปเลยไม่ต้องทักมาหาผมก็ได้นะครับบางทีผมอาจจะให้ข้อมูลขาดตกบกพร่องนะครับถ้าใครที่อยากได้ข้อมูลที่ชัดเจนกว่านี้และอยากได้ความเข้าใจมากกว่านี้ก็ทักหาผู้แนะนำและผู้แนะนำก็จะอธิบายให้อย่างละเอียดเลยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งข้อมูลการติดต่อไว้ตรงใต้ description โอเคใครที่ชอบคลิปแนวนี้ประมาณนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ